บ้านใครมีกล้วยสุกงอมเยอะอย่าเพิ่งทิ้ง มาทำเมนูขนมปังไส้กล้วยกินเองง่ายๆด้วยกระทะใบเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำตัวแป้งกันก่อนนะคะ ใช้แป้งขนมปัง 150 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย 25 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา และก็ยีสต์ครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนตัวก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้เสร็จก็พับปิดปากถุงรัดหนังยางให้สนิท นำแช่ช่องฟรีซตัวยีสต์ของเราก็จะเก็บได้นานค่ะ โดยเราก็จะคนในส่วนของของแห้งให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำ 90 ml ก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนคร่าวๆ พอได้ประมาณนี้เราก็จะนวดต่อด้วยมือนะคะ นวดให้เข้ากันดีจนไม่เห็นผงแป้งค่ะ ได้แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะจำนวน 20 ml ก็ใช้มือค่อยๆนวดไปจนส่วนผสมของเราเข้ากันดีค่ะ ส่วนตัวก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับกำลังแขนของเพื่อนๆด้วยค่ะ เมื่อเรานวดไปสักพักนะคะ ถ้าแป้งเริ่มจะติดมือก็แนะนำให้ใช้พายมาตบๆแบบนี้นะคะ และเมื่อแป้งเริ่มเนียนประมาณนี้แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเราก็จะมาเปิดฝาแล้วก็ตะล่อมแป้งกันอีกรอบนึงค่ะ ก็ใช้พายนะคะ ค่อยๆตะล่อมไปประมาณ 3-5 นาที ตัวแป้งของเราก็จะมีความเนียนมากขึ้นนะคะ เมื่อได้ประมาณนี้เราก็จะปิดฝาพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้แป้งโดของเราขึ้นฟูประมาณ 2 เท่าตัวค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำไส้กล้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นกล้วยไข่ส้มสุกงอมนะคะจำนวน 4 ผลหรือประมาณ 270 กรัมค่ะ ซึ่งตัวกล้วยตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ ก็ปอกเปลือกแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมากวนไส้กันเลยนะคะ ใช้เนยหรือมาการีนก็ได้ค่ะจำนวน 2 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 25 กรัม ใช้ไฟอ่อนค่อยๆละลายเนยให้หมดเสร็จแล้วก็ใส่กล้วยที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ก็ผัดกล้วยกับเนยไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนจนตัวกล้วยของเราเริ่มนิ่มนะคะ จากนี้ก็ค่อยๆใช้ตะหลิวหรือว่าพายนะคะ กดๆบี้ๆให้กล้วยของเราเละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่นประมาณเศษ1/8ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดต่อเรื่อยๆให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะคะ ให้ตัวเนื้อกล้วยของเราแห้งกว่านี้อีกสักนิดนึงค่ะ พอได้ประมาณนี้เราก็จะปิดแก๊สนะคะ นำกล้วยไปถ่ายใส่ภาชนะ แล้วก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อมาเราก็มาดูแป้งโดกันนะคะ อันนี้เราก็พักจนขึ้นฟูได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะกดๆนวดๆไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาคลึงให้เป็นก้อนกลม แล้วก็นำมาตัดแบ่งให้ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นเท่าๆกันค่ะ สำหรับสูตรนี้ตัวแป้งของเราก็จะติดมือหน่อยนะคะ ทุกขั้นตอนในการจับแป้งก็แนะนำให้เพื่อนๆทามือด้วยน้ำมันก่อนนะคะ ได้แล้วเราก็จะนำก้อนแป้งมากดๆไล่ลมออกนะคะ เราก็นำมาขึ้นรูปให้เป็นก้อนกลมอีกครั้งนึงค่ะ ก็จับๆหยุมๆให้ผิวเขาตึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้อุ้งมือค่อยๆคลึงให้ผิวด้านนอกเนียนค่ะ ครบแล้วเราก็จะพักแป้งไว้อีก 15 นาทีนะคะ เมื่อเราพักแป้งจนครบเวลาเราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ โดยเราจะหงายด้านที่ไม่สวยขึ้น แล้วก็ใช้มือกดให้เป็นแผ่นแบนๆ หรือว่าจะใช้ไม้รีดแบบนี้ก็ได้ค่ะ และสำหรับตัวไส้ขนมเมื่อเราพักจนเย็นสนิทแล้วเขาก็จะมีความข้นความเหนียวขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ จะได้ห่อได้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้มือจับจีบหรือว่าจะหยุมๆแบบในคลิปนี้เลยก็ได้นะคะ ง่ายดีค่ะ ได้แล้วเราก็จะพักแป้งไว้อีกประมาณ 35-40 นาทีนะคะ ให้แป้งขึ้นฟูเกือบ 2 เท่าค่ะและเมื่อแป้งขึ้นฟูได้ที่แล้วเราก็จะนำไปอบกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้แอดก็ใช้เป็นกระทะของ Korea King รุ่น Diamond X Series นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันทาก่อนเลยค่ะ ก็วางตัวขนมปังใส่ลงไปได้เลยนะคะ กดๆให้ผิวด้านล่างเขาโดนกระทะด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบขนมด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา 8-10 นาที ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะค่ะ อันนี้สีขนมด้านล่างของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็พลิกกลับด้านแล้วก็กดๆให้อีกฝั่งหนึ่งแนบกับกระทะเช่นกันค่ะ
ได้แล้วก็ปิดฝานะคะ อบต่ออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ
ถ้าสีขนมอีกด้านหนึ่งของเราได้ที่แล้วก็นำขึ้นจากเตาได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่เข้มก็เพิ่มเวลาไปนะคะ สำหรับชิ้นที่ 1 แล้วก็ชิ้นที่ 2 ของเราก็สีสวยได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นจากกระทะกันเลยค่ะ ส่วนชิ้นที่ 3 สียังอ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเวลาอบต่ออีกสักเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังกระทะไส้กล้วยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แนะนำให้เสิร์ฟตอนที่ขนมปังยังอุ่นๆอยู่นะคะ ตัวเนื้อขนมปังของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มค่ะ และไส้กล้วยของเราที่ได้วันนี้ก็มีความหอมรสชาติกลมกล่อมเข้ากับขนมปังมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกระทะหรือว่าวัตถุดิบที่ใช้ในคลิปนะคะ สามารถกดดูรายละเอียดตรงคำอธิบายคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ